โอเคมาดูกันต่อนะครับสำหรับเรื่องราวของสี่ตัวท้ายเลขบัตรประชาชน วันนี้เรามาขึ้นในหมวดของเลขสองครับ หรือดาวจันทร์นั่นเองหลังจากที่รู้ไปแล้วนะครับว่าใครก็ตามแต่ที่มีเลขคู่อยู่กับศูนย์นะความหมายจะเป็นอย่างไร ใครที่มีเลขคู่อยู่กับเลขหนึ่งหรือว่าดาวอาทิตย์ความหมายจะเป็นอย่างไร วันนี้เราจะมาคุยกันต่อนะครับในเรื่องราวของ ใครก็ตามที่มีเลขคู่อยู่กับเลขสองนะความหมายจะเป็นอย่างไร เลขสองเปรียบเสมือนกับดาวจันทร์ครับดาวดวงนี้เป็นดาวที่มีความละเอียดอ่อนนะเป็นดาวที่เรียกได้ว่าเกี่ยวกับเรื่องของจินตนาการเกี่ยวเรื่องของความคิดเกี่ยวเรื่องการบริหารจัดการภายใน เป็นเลขที่เกี่ยวกับเรื่องราวของ การใส่ใจดูแล หรือเป็นเลขที่เกี่ยวกับเรื่องของความอ่อนไหวไม่แน่ไม่นอนขี้สงสารขี้เกรงใจโลเลไม่มั่นคงนะฮะมันคือเลขที่มีหลายอารมณ์มากนะถ้าเปรียบเสมือนกับผู้หญิงก็คือแบบเป็นผู้หญิงที่แบบดูดีดูสวยนะแต่ว่าขี้เอาใจขี้เอ่อขี้งอนไปหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับโกรธง่ายหายเร็วอะไรเงี้ยดังนั้นเลขสองเนี่ยคือเป็นเลขที่ เอาแน่นอนไม่ได้ ดังนั้นเมื่อเลขนี้เนี่ยนะครับอยู่กับเลขอื่นๆอิทธิพลที่มันแผ่ถึงกันไม่ว่าจะเป็นทั้งสุภเคราะห์หรือบาปเคราะห์เนี่ยนะครับ มันจะทำให้คนที่มีในสี่ตัวท้ายของบัตรประชาชนตัวเองเนี่ยนะครับจะส่งผลต่อชีวิตหรือพฤติกรรมลักษณะนิสัยของแต่ละท่านแต่ละคนอย่างไร เดี๋ยววันนี้ครับเราได้รู้กันแน่นอน นะมาเริ่มต้นด้วยอะไรครับมาเริ่มต้นด้วยคู่สองสอง เพราะอะไรครับเพราะว่าสองศูนย์เรารู้ไปแล้วนะสองหนึ่งเราก็รู้ไปแล้ว ดังนั้นพอขึ้นสู่หมวดที่สองที่เป็นตัวการจริงๆเนี่ย ก็มาเริ่มต้นที่สองสองครับดังนั้นเลขนี้เนี่ยนะครับ ในความเป็นสองโดยลำพังมันก็มีจินตนาการมันก็มีความอ่อนไหวในตัวของมันแล้วเนี่ยนะครับพอมาอยู่ร่วมกันเท่ากับว่าสองคูณเข้าไปอีกเท่าหนึ่ง นะก็คือสองอารมณ์ของสองเนี่ยมันเป็นสองเท่าดังนั้นพอสอง สองรวมกันได้สี่นะมันก็คือสุภเคราะห์เหมือนกัน แต่มันจะเป็นลักษณะของ เรื่องของพฤติกรรมของความเป็นพุทธเข้ามาเป็นตัวเกี่ยวข้องด้วยนะครับอ่ะมาดูครับสอง สองเนี่ยนะครับถือว่าใครที่มีอยู่ก็มักที่จะมีพฤติกรรมที่เป็นคนช่างคิด นะช่างสังเกต และเป็นคนที่มีจินตนาการที่ค่อนข้างไกลมากนะเป็นคนที่มีจินตนาการเก่งรู้จักพิจารณารู้จักสังเกตจดจำสิ่งต่างๆที่ เรื่องเล็กๆน้อยๆนะกระจุกกระจิกเนี่ยนะครับถือว่าเป็นคนที่ค่อนข้างหนึ่งมีความใส่ใจค่อนข้างดีนะและมีนิสัยเหมือนผู้หญิงเนี่ย นิสัยอ่อนโยนต่อให้เป็นเลขที่เกี่ยวกับผู้ชายนะอยู่กับผู้ชายคนใดคนหนึ่งก็จะมีนิสัยที่ค่อนข้างหนึ่งอ่อนโยนพูดจาอ่อนหวานเป็นคนช่างพูดช่างเจรจาเพราะมันมีความเป็นสี่ที่แฝงอยู่ระหว่างสองบวกสองเป็นสี่นะก็เลยทำให้เป็นคนที่ค่อยค่อนข้างที่จะ พูดเก่ง นะช่างคุย คุยกับคนอื่นรู้สึกว่ามันมีเสน่ห์นะแล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างหนึ่งเข้าใจคนอื่นได้ค่อนข้างดีนะและก็มีพฤติกรรมในการบริหารจัดการเป็นนักบริหารที่ค่อนข้างโอเคพอสมควรนะแล้วก็มีเสน่ห์นะ <coughs> มีเสน่ห์ ที่การวางเนื้อวางตัว เวลาที่ใครเห็น หนุ่มเห็นสาวเห็นนะหรือว่าเพศตรงข้ามเนี่ยนะครับ ก็จะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันน่าดึงดูดมันน่าสนใจเป็นบุคคลที่น่าค้นหาลักษณะแบบนี้นะครับเพราะด้วยพฤติกรรมเป็นคนที่มีอัธยาศัยค่อนข้างดีอยู่ด้วยรู้สึกเป็นมิตร นะ คนต่างๆที่เข้ามาก็รู้สึกว่าเออประทับใจกับการวางตัวกับการพูดการจา นะเลยทำให้คนที่มีเลขสองสองที่อยู่ในสี่ตัวท้ายของบัตรประชาชนเนี่ย เป็นคนที่มีเพื่อนเยอะเพราะเขาเป็นคนที่เลือกคบคนทุกระดับเออไม่ใช่ว่าเลือกเฉพาะคนรวยไม่ใช่ว่าจะเลือกเฉพาะคนชั้นกลางคนจนไม่ครบอย่างนี้ไม่ใช่ เพราะความเป็นสองสองหรือมีความเป็นจันทร์อยู่เนี่ยนะครับจะไม่เลือกคบคน ประเภทใดประเภทหนึ่งจะเข้าได้กับทุกประเภทเราเป็นคนที่เข้ากับคนได้ง่ายนะ และอย่างหนึ่งคือ เรื่องของการเงินเนี่ย ถือว่าค่อนข้างดีรู้จักฉลาดในการหาเงินนะรู้จักฉลาดในการหาเงินเรื่องของเอ่อหน้าที่การงานก็ถือว่าค่อนข้างที่จะดีอยู่พอสมควรครับเป็นคนที่ หาเงินเก่งอ่ะผมผมต้องบอกเงี้ยเป็นคนหาเงินเก่ง แต่ต้องระวังเวลาที่คนมายืมตังค์เนี่ยนะคุณจะเป็นคนที่ปฏิเสธไม่ค่อยได้เพราะมันมีความเป็นจันทร์มีความเป็นสองมันมีความขี้เกรงใจมันมีความขี้สงสาร นะ แล้วก็บวกความที่ไม่มั่นคงในตัวเองเป็นคนที่จิตใจอ่อนไหวง่ายอะนะเพราะในความเป็นจันทร์เนี่ยมันอ่อนไหวง่ายโลเลลังเลตัดสินใจสิ่งใดสิ่งหนึ่งโอ้ย คิดแล้วคิดอีกนะ ตัดสินใจยาก เป็นคนหูเบา เวลาที่คนอื่นมาบอกมาเป่าหงเป่าหูหรือมาพูดอะไรให้เราฟังปั๊บเราจะเริ่มเฝแหละนะครับดังนั้นควรระมัดระวังที่จะถูกคนอื่นเนี่ยนะครับเขามาครอบงำหรือมา หลอกเราให้เชื่อดังนั้นควรที่จะไตร่ตรองหรือคิดพิจารณาอะไรต่างๆมากมาย ให้ให้ดีก่อนนั่นเองนะครับ ดังนั้นความเป็นสองสองเนี่ยนะครับมันมีความที่เรียกได้ว่า เขาเรียกว่าเจ้าน้ำตาด้วยนะเออเป็นคนที่ค่อนข้างหนึ่งเจ้าน้ำตาดูซีรีส์ไม่ค่อยได้ดูหนังไม่ค่อยได้ ความเป็นสองเนี่ยนะครับมันจะเข้ามานะดังนั้น เรื่องของ สี่ตัวท้ายของบัตรประชาชนเนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่จะส่งผลต่ออิทธิพลของเรา มีแค่สองตัวเดียวก็ยังทำให้เราเป็นอย่างนี้พอมีสองเข้ามาเป็นสองตัวแน่นอนนะครับว่าเลขคู่นี้ย่อมทำให้เกิดความอ่อนไหวหวั่นไหวลังเลหรือไม่กล้าตัดสินใจเพิ่มขึ้นไปอีกสองเท่าดังนั้น ท่านต้องพยายามที่จะมีสติหรือพิจารณาสิ่งต่างๆมากมายก่อน ให้ดีที่จะตัดสินใจลงไปนะครับนี่คือเรื่องราวของสี่ตัวท้ายในหมวดที่กลุ่มเลขสองนะนะดังนั้นใครที่มีอยู่ก็ลองพิจารณาดูว่ามันเกี่ยวข้องหรือส่งผลต่อชีวิตของคุณมากน้อยแค่ไหนในเรื่องราวของพฤติกรรมแล้วก็ลักษณะนิสัยนั่นเองนะครับ เอาละครับนี่คือรายการเส้นทางดวงกับผมอาจารย์พัฒน์ณัฐพงษ์เลิศวัฒนธรยังไงก็ฝากไลค์ฝากแชร์ส่งต่อเรื่องราวดีๆให้กับหลายๆท่านหลายๆคนนะครับที่อยากจะรู้เรื่องนี้ และอย่าลืมนะครับ ดูแล้วแชร์ไปด้วยนะกดแชร์ไปเยอะๆนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางรายการด้วยนะครับเอาละครับผ่านไปสอง สองต่อไปเราจะมาดูกันต่อนะครับว่า คู่เลขสอง สาม สาม สองเนี่ยนะครับซึ่งในทางโหราศาสตร์เขาเรียกว่าคู่ชู้เนี่ยคู่เสน่ห์เนี่ยมันจะเป็นอย่างไรเมื่อมาอยู่กับ เลขท้ายสี่ตัวของบัตรประชาชนสักครู่รู้กันครับ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามช่องหมอพัช ชัวร์ป๊าปเก่งต้องบวกเฮงด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากผมนะครับ